งานนี้ต้องจับตาดูเลยนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปหลังจากที่เกิดมหกรรมรุมกินโต๊ะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับไล่ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับเป็นทนายธรรมราชไปแจ้งความดำเนินคดีกับ อาจารย์เบียร์ต่อจากนั้นมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโอมนะครับอันนี้อาการหนักนะครับไปแจ้งความตามกระทำความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งสุ่มเสี่ยงว่าคลิปที่เอาไปแจ้งความนั้น จะเป็นคลิปตัดต่อหรือไม่ ท่านต่อมาก็คือทนายนันชัยจากมูลนิธิกองทัพธรรมนะครับเป็นการแจ้งความหมิ่นประมาทและพรบคอมพิวเตอร์โทษฐานหมิ่นคณะสงฆ์และมหาเถระสมาคมนะครับ อาจารย์เบียร์ก็ ไม่หวั่นไหวนะใช้คำนี้เลยนะครับที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและยินดีที่จะกราบขอโทษพระเถระ ชั้นผู้ใหญ่ เท่านั้นยังไม่พอยังท้าดีเบตไปถึงทนายอนันต์ชัยซะด้วยซ้ำไปนะก็ถือว่าเป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจน แล้วก็มั่นคงอยู่เสมอสำหรับอาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรม อย่างไรก็ตามในรายการยุคลชนข่าวนะครับผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณวิวรรธน์ซึ่งเป็นอดีตสว แล้วก็เป็นทายาทของหมอเสง ซึ่งที่ผ่านมาออกมาปกป้องอาจารย์เบียร์ อย่างชัดเจน เมื่อวานนี้ที่คุยกับผมยุคนท่านก็ปกป้องอาจารย์เบียร์เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่อยากจะฝากบอกไปถึงนายโอม ที่ไปแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้น ระวังจะติดคุกนะฮะ ระวังจะถูกแจ้งความกลับ เพราะณขณะนี้ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยคลิปมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคลิปที่อาจารย์เบียร์พูดถึงพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยนะครับ มันมีการตัดต่อนะฮะ คลิปหนึ่งเป็นคลิปเต็มอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปไม่เต็ม ที่ทำให้คนฟังนั้นมีความเข้าใจผิดได้ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณวิวรรธน์ก็พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าการกระทำของนายโอมนั้นสุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นการกระทำความผิดเข้าข่าย แจ้งความเท็จนะครับ และสังคมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายโอมคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหน ทำไมจู่ๆก็โผล่มาเป็นแบบนี้ หลังจากนี้ก็ต้องจับตาดูแหละครับว่านายโอมเนี่ย จะจะเป็นฝ่ายลุก อาจารย์เบียร์ หรือสุดท้ายอาจารย์เบียร์จะฟ้องกลับ ในข้อหาแจ้งความเท็จเพื่อให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา และการหยิบยกเอาประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ขึ้นมากล่าวหาฝ่ายตรงกันข้ามนั้นเป็นสิ่งที่สังคมไทย แสดงออกถึงความห่วงใยมาโดยตลอด ว่าเป็นเรื่องของเบื้องสูงว่าเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูเลยนะครับว่าชะตากรรมของนายโอมคนนี้จะลงเอยอย่างไรครับ
ผมว่ามันจะติดคุกเองอะครับไอ้คนแจ้ง
ไอ้คนแจ้งนั่นนะเนี่ยนะคนนี้เนี่ยนะ
แจ้งมันจะระวังจะติดคุกนะเอาเพราะว่าคุณเอาไปตัดต่อเขาไปเอาคลิปตัดต่อเขาแล้วก็ไปไปไปแจ้งความหาว่าเอาองค์พระมหากษัตริย์มาเปรียบเทียบ อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเนี่ยคุณถ้าคุณเอาคลิปตัดต่อไปแจ้งความเนี่ยนั่นแหละคือ
จะโดน
คุณจะผิดเอง
โดนข้อหาอะไรฮะโดนโดนข้อหาแจ้ง
แล้วคุณระวังตัวด้วยว่าคุณจะติดคุก
โดนแจ้งแจ้งแจ้งความเท็จอย่างนี้เหรอฮะหรือไงฮะ
ถูกต้องครับแจ้งความเท็จครับแล้วนำความเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนเนี่ยติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ อืม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรี อันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นนะจากนครชัยศรีนครปฐมน้ำหนักร้อยกรัมบวกๆขายแค่เก้าสิบเก้า อร่อยมากหมูแผ่นนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่น ไม่มีแป้งนะครับหมูล้วนๆทั้งหมูทุบหมูแผ่นหมูทุบเนี่ยจากสิงห์บุรีหมูแผ่นจากนครชัยศรีผมจุดยืนเนี่ยสนับสนุนสินค้าชุมชนของชาวบ้านของคนไทยอยู่แล้วนะครับนะ ได้สนับสนุนทีมข่าวด้วยเดี๋ยวกัดให้ดูนะครับ นะ กรอบมากนะนี่ขนาดแกะกินมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยฮะ หมูแผ่นน้ำหนักร้อยกรัมนะน้ำหนักร้อยกรัม บวกบวกเลยนะราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองหรือจะเอานี่ครับ น้ำพริกกากหมูสูตรแม่ผมเองยุคนนะครับ เห็นไหมฮะกากหมูนี่ผมทำตามใจที่ผมชอบกินนะครับเอากากหมูเนื้อเน้นๆอยู่ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นน้ำพริกสูตรเมืองน่านนะครับสูตรอำเภอปัวจังหวัดน่านน้ำหนักร้อยกรัมบวกบวกชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาท ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับสนับสนุนสินค้าชาวบ้านสนับสนุนสินค้าชุมชนเป็นชุมชนแบบพรีเมียมนะครับของดีของมีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้สนับสนุนผมด้วยนะครับนะยุคนนะครับผมก็พูดตรงๆนะกำลงกำไรเหลือผมไม่เท่าไหร่หรอกนะครับน้อยมากส่วนใหญ่ก็เอาไปช่วยชาวบ้านเอาเป็นค่าใช้จ่ายของทีมงานเพราะมีนักข่าวมีทีมข่าวมีทีมช่างภาพข่าวเธออะไรเงี้ยนะมีรถต้องไปเดินสายทำขงทำข่าวตามที่คุณผู้ชมเห็นในสถานที่ต่างๆก็ได้มาจุนเจือตรงนี้นะแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงผมจะมีสินค้าอีกมากมายนะครับทีมงานเขาจะแปะเป็นเป็นเป็นใบสินค้าอยู่ด้านล่างคอมเมนต์หากคุณผู้ชมสนใจก็ลองเลือกดูได้นะครับ